เออ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ ผมอิสแบงกี้นะครับ
ผมมอสนะครับ
จาก Star Hunter ครับ
ครับผม
วันนี้ครับของคู่เราเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผม
Y Star Challenge
วันนี้นะครับก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ
อืม
ก็อยากบอกว่าสนุกมากเพราะว่าได้เจอแบบพี่ๆหลาย
อืม
ๆ คนเลย บางคนแบบเคยเจอผ่านๆแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุย
อืม
วันนี้ก็คือเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรม แล้วก็เริ่มสนิทกับพี่ๆเกือบทุกคนเลย
ใช่
ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่เห็นเลยคือ Y Challenge เนาะก็จะมีแบบคู่ๆแบบซีรีส์ Y อะไรเงี้ยคือในวงการเดียวกันก็มาเจอกันก็เออ เคยผ่านงานกันแบบแวบๆแต่วันนี้ก็มาเจอกันก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนน่ารักหมดเลยอะเนาะอยากให้ทุกคนมาเล่นเรื่องเดียวกัน
เคยคุยกับมอสว่าเฮ้ยการที่เราเป็นนักแสดงอ่ะเราต้องมีเพื่อนนะ
อืม
วันนี้ได้มีเพื่อนแล้วดีใจมากแล้วผมสนิทกับทุกคนมากแต่ทุกคนสนิทกับผมไหมนี่อีกเรื่อง แต่ตอนนี้ผมรู้สึกสนิทกับทุกคนเลย ใช่
เราต้องทำอะไรบ้างกับรายการนี้ครับลองเล่นเต้นคือครบเลยเนาะ
อืมใช่ใช่
เขาบอกว่าให้ไปรอติดตามในรายการเพราะหลายๆอย่างเราเองก็ยังไม่รู้เพราะมันก็จะเป็น challenge ที่เขาแบบสร้างกฎกติกาขึ้นมาให้เราเซอร์ไพรส์ในรายการด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามในรายการครับผม
อืม
มีกดดันหรือหนักใจอะไรไหมแบบเจอ
โอ้โห
คือเหมือนกับมันเป็นเกมที่ต้องแข่งกันนั่นแหละเนาะ
เอาพูดตรงๆว่ากดดันไหมเหรอไม่ว่าขำๆชิวๆเพราะพี่ๆเขาก็บอกว่าเออแบบลุ้นเหมือนกันว่า <laughs> จะเจออะไรในรายการอะไรเงี้ยก็รายการเขาบอกมาว่าจริงๆมีร้องเต้นเล่นทั่วไปแต่เขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เออลุ้นเหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เงินรางวัล1 ล้านบาท
ไม่จริง
ไม่จริงนี่พูดเล่นครับ
แต่พอกับพี่คงพี่ก๊อฟด้วยเราจะแบบเห็นความแบบเป๊ะของพี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม เป๊ะไหมเหรอวันนี้เขาก็มาคุมนะฮะวันนี้เขาก็มาคุมก็
เออใช่
ประมาณหนึ่งแล้วกันวันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูว่า ถึง EP 8แล้วจะขนาดไหนนะ
เออที่แบงค์ครับเป็นไงบ้าง
หมายถึงอะไรครับ
กับพี่ก๊อฟร่วมงานกับพี่กงพี่ก๊อฟที่มีการแบบเหมือน
<laughs> อืม
อ่า
ฝีมืออะไรเงี้ย
หมายถึงอะไรนะครับ
ร่วมงานกับพี่ก๊อฟแบบ
อ๋อ
อืม
อาจจะแบบเนียบ
อ่าไม่เลยพี่เขาก็แบบโอเค
อืม น่ารักน่ารัก
ผมรู้สึกว่าเวลาเราทำงานกับใครที่แบบมืออาชีพอ่ะเราจะซึมซับอะไรจากเขาแล้วเราก็เหมือนแบบจะเก่งขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับพอเราทำงานกับคนที่เขาเก่งมากๆเขาก็จะสอนทักษะอะไรต่างๆทำให้เราแบบเขาเรียกว่าฝึก
อืม
ฝึกให้เราเก่งขึ้นใช่
อืม
ไม่เก่งเลยแบบ happy มาก
ให้ฝากก่อนมันจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรตอนไหนครับกับรายการนี้
ก็รายการนี้นะครับมีทั้งหมด160,000 ตอน
จ้ะ
สามารถรับชมได้
ดูกันตาบอด
เอ้ยเอาจริง
วันนี้ตอนนี้ <laughs> มีทั้งหมด 8 ตอนนะคะอันนี้เรื่องจริงแล้วนะ
ๆครับผม
<laughs> มีทั้งหมด 8 ตอนนะครับ ก็เขาเรียกว่าก็จะมีความสนุก เขาเรียกว่าจะเป็น challenge ที่มีการแบ่งทีมสีแดง สีน้ำเงินอะไรเงี้ยแข่งกันทุกๆ EP ก็เดี๋ยวมาร่วมเชียร์กันว่าในแต่ละ
อืม
EP เนี่ย challenge จะเป็นอะไร แล้วก็ใครจะเป็นผู้ชนะ
ใช่
คนแพ้จะมีบทลงโทษไหมอะไรเงี้ยก็ฝากให้ติดตามในรายการครับผม
ครับผมก็ Y Universe เอ้ย เฮ้ย
543
ไม่ใช่ Y Star ฮะพูดผิดครับพูดผิดครับผมขอโทษครับผม Y Star นะฮะพาผ่านช่อง GMM 25นะครับผม
ใช่ครับ
อืม
ก็ฝากมอสแบงค์ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ก็สู้เต็มที่
ก็ไปรอดูว่าคู่ไหนเขาจะแบบ รุนแรงขนาดไหนนะก็อยากจะให้คนติดตามรายการนะฮะ
แต่คู่เราก็ไม่แพ้คู่อื่นแน่นอน
อะไรนะครับ
คู่เราก็ไม่แพ้คู่อื่นแน่นอน
เดี๋ยวไป train ก่อนฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปซ้อมมวยก่อน มันจะมีแม่ไม้มวยไทยนิดนึงฮะมันได้ยินกระซิบมานิดนึง
<laughs> จริงเหรออย่างพอแม่ไม้มวยไทยพี่มอสก็คือได้เลยเรื่องหุ่นเนาะตอนนี้เนาะ
เฮ้ย
ใช่เดี๋ยวนี้หุ่นเขาแซ่บมาก
เออ นี่ฉันเข้าไปถ่าย
วันที่26นะครับเปิดตัวซีรีส์
เออ
<laughs>
จะได้เห็นหุ่นแซ่บๆของแบงค์
อืม
ของเธอสิไม่ใช่ของฉัน
อะไรอ
คือตอนนี้ยังไงหุ่นของพี่มอสยังไงครับ
เออ
ก็ถ้าเต็ม 10ตอนนี้ให้ 9
ก็ โอ
แล้วอีกหนึ่งล่ะ
้
อีกหนึ่งทดไว้ก่อน
เออ
อืม คือเราพอใจหรือยังหรือว่าเรายังต้องฟิต
ยังเลยฮะยังเลยตอนนี้ ได้ประมาณ3 เต็ม 10ที่ตัวเองตั้งไว้
อ๋อ
ใช่
ตั้งไว้สูงเกิน
ตั้งไว้สูงไหม จริงๆอยากหุ่นดีมากๆนะตอนนี้ก็มาได้นิดนึงแล้วก็โอเคอยู่ฮะ
เออพี่แบงค์เรายังไงกับหุ่นของเขาที่เราก็เออมีไปคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอยู่นะ
เราอยู่ด้วยตลอดหมายถึงว่าเวลาไป
เออ
อืม
ฟิตเนสอะไรเงี้ยเราก็ให้กำลังใจอยู่ข้างนอก
เอออยู่ด้วยกันตลอด
เกาะกระจกฮะแปะกระจกอยู่แบบเรายกไปก็ นี
เออ
ใ
่
ก็คือเขาก็แบบ
ช่
perfect แล้วในที่เราเห็นในที่
ใช่เขาจริงๆไม่ว่าเขาจะไม่ออกกำลังกายเขาก็ดีอยู่แล้วแต่แค่ว่าพอเขาดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยมันก็เป็น inspire กับทุกคน
อืม
อืม
แล้วเขาก็หุ่นดีขึ้นแล้วก็ พูดไปคนอาจจะไม่เชื่อถอดเลยแล้วกัน <laughs> รอเลยรอเลยรอเลย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
พูดไปคนอาจจะไม่เชื่อก็รอติดตามได้ในวันที่26นี้อุ้ยแต่นี้เรามางานนี้เราขายงานนี้ก่อน
อืม
เอออันนี้ก่อนคือ
อืม
เราจะขายซีรีส์เราอย่างเดียวเลย
เออคือมีแท็กไหมกี่แพ็ค
อืม
อะไรนะครับ
ตอนนี้ เขามีกี่แพ็คตอนนี้
ตอนนี้จับดูก็200,000ก็แพ็ค
หกไหม
อุ้ย เป็นซิกแพคสิเออมีหกชิ้นก็พอหกชิ้น
หลักแสนหรอ
ไปรอดูใน pilot ดีกว่า
อืม
ที่จริงมันต้องฟิตให้ใหญ่อะไรกว่านี้ไหมแบบกล้ามแบบเป็นอะไรอย่างนี้ไหม
คือผมอ่ะไม่ชอบให้เขาตัวใหญ่กว่านี้แต่ชอบให้หุ่นชัดรู้สึกว่าถ้าตัวใหญ่กว่านี้จะแบบด้วยความที่เราเรียนแฟชั่นเราอยากให้แบบของเรามันใส่เสื้อผ้าสวย
ใช่เขา
เออ
พอเราตัวใหญ่เกินไปบางทีใส่เสื้อผ้าไม่สวยแล้วเขาเป็นเขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์แบรนด์เราไงเราก็เลยต้องแบบให้เขาหุ่นแบบใส่เสื้อผ้าสวย
อืม ใช่เขาบอกพอแค่นี้แหละไม่ต้องใหญ่แล้วแต่ผมอยากได้ใหญ่กว่านี้ไงฮะเวลาถอดมามันจะบึกบึก
เออ แต่ ที่แบงค์มีไหมจะฟิตอะไรไหมหรือเราก็
ผมเหรอ
อืมเราต้องมีแบบ
ตอนนี้มี passion ว่าแบบจะกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็จะมาออกกำลังกาย
อืม
ใช่ครับ
ตอนนี้นะ
มี plan อยู่
ตอนนี้นะ
ใช่พรุ่งนี้ไม่ละ
จะ train ไหมจะ train ให้ไหมครับ
เทรนไหมเหรอเขาห้ามเล่นเขาห้ามเล่นกับผมฮะไม่ตีกัน
ไม่เขาบ่น ผมทำอะไรก็ผิดไปหมดตอนแบบยกนี้ก็ผิดละทำอันนี้ผิดทำนั้นผิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบหยุดเล่นด้วยกันไม่ได้
อืม อืม
ตีกัน
น้ำหนัก5ยกสองมือ
อ่ะมา
<laughs> เอ้า ให้ยกกี่มือ
เอออ่ะโปรโมทธุรกิจเราหน่อย
อ่าอ่า
อะไรนะครับ
โปรโมทธุรกิจเรา
ธุรกิจเหรออุ๊ยใจดีมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับ
เออ ห้ามตัดออกนะ <laughs> ยังไงจ๊ะ
Vanity Club Exclusive Society นะครับ เปิดแล้วที่โซน Comma and Central นะครับ เป็นช็อปที่ผมกับหมอเนี่ยก็คือตั้งใจทำมากๆ
อืม
คือ เราตั้งใจทำแบรนด์นี้ออกมาให้แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่สามารถสร้างอาชีพให้กับพวกเราแล้วก็ให้กับพนักงานในบริษัทเราได้ คืออยากให้ Vanity Club มันเติบโตแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบกับทุกคน ใครผ่านไป Central ก็ฝาก แวะเวียนมาได้นะครับ แล้ววันนี้ก็แอบให้ พี่การพี่คชาใส่
อืม
วันนี้หยิบมาเยอะมากกะว่า
แอบนะฮะ แอบ
พี่ครับชอบเสื้อหรือเปล่าเอาไปใส่ไหม
เออทิ้งเงี้ยเล่าคล่องชะ
เออแต่
ขายของไง
กระแสตอบรับก็คือดีเลยทั้งคู่ก็แบบ
ดีดีฮะดีครับผม
ขอบคุณจริงๆอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยคือวันแรกที่เปิดช็อปคือโซเอาทุก item เลย ขอบคุณมากๆเลยก็เดี๋ยวจะมีคอลเลกชันต่อๆไปก็จะไม่ทำให้ผิดหวัง
อืม
แฟนคลับก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกร้องมาว่าอยากให้มี feel นี้ feel นี้อะไรเงี้ยเราก็จะมีอัปเดตทยอยมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับ Vanity Club
แต่นี้ทั้งคู่ช่วยกันคิดตลอดนะว่าจะออกแบบเป็นคอลเลกชันไหนว่าจะเป็นอะไรออกมา
อ่า
อ๋อตอนนี้ผมออกแบบคนเดียวส่วนเขาแบบแปะสติกเกอร์ออกเหล็กอะไรเงี้ยก็เป็นเขา
อืม ก็ปรึกษาบ้าง
อันนี้พูดจริงนะ
ก็ปรึกษาบ้างนิดหน่อย
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่เราแบบต้องซ้อม fan meeting ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ แล้วเรามีเวลาแบบน้อยมากๆ พอห้างอ่ะเวลาเราจะเข้าไปทำร้านเราต้องไปทำหลัง4 ทุ่ม
ใช่
ก็คือหลัง4 ทุ่มเราก็เข้าไปทำร้านจนถึง7 โมงเช้าพอ7
ครับ
โมงเช้าอ่ะห้างจะแบบไม่สามารถทำได้แล้วก็ไปทำงาน
ครับผม
แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกวันจนป่วยหนักเลยใช่ เขาเก่งมากเขาทำให้ร้านทั้งหมดเกือบทั้งหมดอะเขาทำ
และ
เราก็ยืนชี้เอานี้เอานั้น
เวลาคุยปรึกษากันคู่เราก็ไม่ได้มีแบบว่าขัดยงขัดแย้งบางคู่เขาอาจจะมีเวลาทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเออจริงไหม
ขัดแย้งอยู่แล้ว 100% ขัดแย้ง
แต่ผมยอมไงฮะผมยอมอืม
ใช่ ขัดแย้งครับขัดแย้ง
ขัดแย้งไหมพี่
ไม่แต่ว่าคือเราคุยกันไม่ใช่ความชอบของเราทั้งคู่เราคุยกันว่าแบรนด์มันควรไปทิศทางไหนเอาแบรนด์เป็นหลักแล้วก็เขาเรียกว่าทำยังไงก็ได้ให้แบบ
อืม ความเห็นเป็นรอง
ให้แบรนด์มันไปในทิศทางของมันไม่ใช่เอาความคิดเราเป็นหลักอะไรเงี้ยครับมันก็เลยออกมาโอเค
อืม
ใช่ Vanity Club นะครับ
เอาให้ฝากที่ฝากที่ไทยทีนึงตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อะไรนะฮะ
อ่ะ
ก็
ของเรา
ใครที่อยากมีถุงผ้าสวยๆนะครับ มีเสื้อใส่สบายๆ มี
กางเกงอืม
กางเกงใส่แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็มีอ c เซสซอรี่ต่างๆ
อืม
ก็สามารถเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ แบรนด์น้องใหม่ไทยดีไซเนอร์นะครับ ชื่อว่า Vanity Club Exclusive Society นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้หรือว่าเข้าไปเดินช้อปปิ้งได้ที่
อืม
Central World นะครับ เป็นโซนเปิดใหม่ Comma and ชั้น1ครับ
อืม
อุ้ยพูดคล่องมากเลยอ่ะเธอ
คล่องมากเลยขายของเออ
ไม่ติดขัดเลยสักนิด
ขายของอ่ะมอสมีอะไรจะเสริมไหมมีอะไรจะเสริมฝากไหมแบบ
งงไหมฮะงง อ๋อ
อ่า
ซีรีส์เหรอโอเคก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากนะครับผมก็อยากฝากซีรีส์พวกเราไว้ด้วยนะฮะก็จะมีเปิดตัว Line Up Star Hunter 26 นี้นะฮะก็
ใช่
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์หลายๆเรื่องที่ค่ายพวกเรากำลังจะผลิตออกมานะฮะก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเดี๋ยวเจอกัน
ใช่
มีคนเป็นพันฮะ
มีใครไปหรือเปล่าครับวันที่
แน่นอน
ไป
ไปใช่ไหมโอ้ย
ไป
โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันอีกทีเนาะโอ
ได้
ได้ครับ
เคขอบคุณ
เลย
mosbank ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป insert ก่อนนะลูก